ตัวนี้เลย เขาชื่อว่า Colla Zinc Plus C นะคะ จากแบรนด์เชชม นี่หน้าตาแบบนี้เชื่อว่าทุกคนเคยเห็นบ่อยแล้ว ตามเฟซตามไอจีเนี่ยเยอะมาก คนรีวิว กินกันเยอะมากนะคะ ตัวนี้ใหม่ก็ชอบเหมือนกัน เขาจะช่วยเรื่องแบบเรื่องสิวอะไรอย่างเงี้ยคะ เรื่องสิวแล้วก็ นอนน้อยหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกู้ให้ มันดูดีขึ้นน่ะ แบบคือหน้าสดยังสวยอะ่ะ วิธีกินนะคะ ไมค์ก็จะผสมกับน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ จะเน้นน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ บางทีก็กินพวกซีวิตดับเบิลซีเงี้ยกินบ่อย แล้วก็อันนี้เพิ่งซื้อน้ำมะเขือเทศมานะ เพราะแบบอยากผิวดีจัดๆเลย นี่นะคะ ไม่เหม็นคาวนะยี่ห้อเนี่ย พอผสมกับน้ำก็คือแบบไม่มีกลิ่นเลยนี่นะคะ จะกินวันละ2ช้อน อันนี้1ช้อนใส่ลงไป ใส่1ช้อนแล้วก็คนๆเอานะคะ นี่ เดี๋ยวคนให้ดู แล้วก็ตัวนี้ละลายง่ายมากเลย นี่มา